วันนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่านะพี่ฝนนะ
ออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วที่สวนสาธารณะเนี่ยก็จะมีเครื่องออกกำลังกายขาให้เราถีบด้วยนะจะบอกให้
เครื่องออกกำลังกายขาอ๋อเหมือนที่แม่พี่ฝนพาไปเลยอ่ะ
ที่แม่พี่ฝนพาไปเลยเหรอ
นั่นไงนู่นน่ะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวก่อน พี่เอกเห็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่าซื้อมากเลย 30
อ๋อตรงนี้มีที่หมุนไข่กระลุกกุ๊กกิ๊กเหรอ
ใช่แล้ว นี่ไงเครื่องออกกำลังกาย เราต้องทดลองใช้จากอันนี้พี่ฝน
ใช่แล้วใช่แล้ว อ๋อพี่ฝนอยากขึ้นสีแดงอ่ะ
อันนั้นมันหนักเกินไปนี่
อ๋อนี่ไงเหมือนที่ไปออกกำลังกายนั่นโอ้โหยกขึ้นไม่ไหวเลย
หืบ หืบ หืบโอ้โห
เห็นหน้าป่ายกขึ้นไม่ไหวเลย
มันหนักจังเลยอ่ะ
หนักมากเลยขอบอก
เพิ่งได้14 15 ครั้งเอง โอ้โห
อย่างหนักเลยทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอะพี่ฝนยกมั้งเปล่า
ฮะยกมั่งก็ลงมาก่อนได้ปะ
ได้เดี๋ยวก่อนกดตรงไหนให้มันค้างเนี่ย เดี๋ยวลงก่อนนะ
รีบเลยรีบรีบ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลงละเดี๋ยวลงละครบพอดี
รีบ รีบรีบออกมาก่อนรีบรีบ
นี่รีบออกมาแล้วปุ่มรีบ
เดี๋ยวพี่ฝนกดมั่ง
มาพี่ฝนกดมั่ง
ฮะฮือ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 
แล้วฟันไม่เป็นไรใช่ไหม
ฟันหลออยู่แล้วไม่เป็นไร
อ๋อ กัดฟันไประวังนะ
ทำไมอ่ะ
สู้ๆนะพี่ฝนนะ ระวังฟันแตกนะ
เดี๋ยวฟันแตกเหรอ
ใช่แล้ว กัดฟันมากๆไม่ดีหรือเปล่า
แล้วเมื่อไหร่ฟันพี่ฝนจะงอกอ่ะ
นั่นน่ะดีเมื่อไหร่จะงอกเนี่ย
สงสัยไม่งอกแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ เครื่องถัดไปเขาบอกว่าถ้าเรายกได้200ครั้งแล้วเราจะมีแรงพอที่จะไปยกเขานะ ไป ทางนี้พี่เอกเห็นอะไรแปลกๆด้วย
เจออะไรเหรอ
โอ้นี้เป็นสัตว์เลี้ยงในอีเวนต์อย่างเท่เลย
โอ้ยอย่างสวยเลยขอบอก
3,000K
3,000หมายความว่าไง
เราต้องชนะ 3,000 ครั้งเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยนี่มันเหมือนกับต้นไม้กิ่งไม้ที่โยนให้โบเลย
แค่กิ่งไม้พวกนี้พี่เอกดันได้อยู่แล้วสบายๆ <laughs> ฮ่า
โอ้ยเดี๋ยวพี่ฝนลองมั่งดีกว่า
ได้แค่อันเดียวเองอะ
แล้วนี่คืออะไรข้างๆกันอ่ะ
ข้างๆเป็นพุ่มไม้ เดี๋ยวลองยกอันนี้อีกอันหนึ่งเฮ้ยง่ายนะเนี่ย
โอ้ใครยกกิ่งไม้ไม่ไหวนี่ก็ไม่มีแรงแล้ว
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองอันนี้ดูดิ อันนี้พุ่มไม้ พุ่มไม้ กระถางไม้ อึ๊บ ฮึบ เออ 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 เอาลงก่อนไม่ไหวแล้ว
ยกขึ้นได้มะ
ยกไม่ขึ้นเลยหนัก โอ้โห พลัง 800 เลยเหรอ
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อกี้พลัง 50 แต่พี่เอกมี 30 พี่เอกยกสบาย แสดงว่าต้องมีอย่างน้อยก็น่าจะประมาณ1ใน3หรือครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวอยู่ดีอะพี่ฝน
ไม่ไหวแล้วเราทำไงต่อ
งั้นพี่เอกคงต้องไปออกกำลังกายเพิ่มแล้วเนี่ย ฮึบ
โอ้ได้อันสีส้มแล้วอ่ะ
ฮับ ฮึบ ฮับ ฮึบ ฮับ ก็อันสีส้มนี่ก็อันแรกไง
เอาเหรอ
เราจะต้องไปอันสีฟ้า 200
โอ้มีสีชมพูวิ่งวับอยู่ข้างหลังด้วย
อันนั้นเท่าไหร่นะ 2,000 เลยเหรอ
สู้ๆนะ
กำลังสู้ๆอยู่ เดี๋ยวผัดกันขึ้นมาออกกำลังกายนะ เดี๋ยวพี่เอกจะไปอันนู้นก่อน
มีที่ออกกำลังกายแขนมะ
ไม่มี เพราะว่าเรามาด่านที่เป็นขาล้วนๆ 72 นะพี่ฝนออกไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนจัดการออกกำลังกายตรงนี้ก่อน
อันนี้ 872 ก็ประมาณ1ใน10ได้นะ โอ้โห
ว่าไงเหรอ
ไม่พอ
ไหลไม่พอ
กระถางก็หล่นทับตัวแล้วเดี๋ยวเอาลงก่อน
โอ้โหโอ้โหสั่นเลยขาสั่น
ไม่ไหวแล้วขาสั่นเลยอ่ะเอานี้ดีกว่านี่กิ่งไม้เนี่ยชัวร์เลยหืบ
กิ่งไม้นะกิ่งไม้เล่นกับโบ
หืบ 5แล้วพี่ฝน
ได้แล้วเหรอ
หืบ6
โอ้ แล้วเราจะไปหมุนขายเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
ต้อง30นะโอ้โห
โอ้ 30ว่ากดแป๊บเดียว
ไม่ไหวไง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยว พี่เอกจะลองยกอันนี้ดูนะ
เอาเลยตามสบาย
อีกทีหนึ่งอีกที7 8
แป๊บเดียวเห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะได้แค่10เอง
เดี๋ยวพี่ฝนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันให้พี่ฝนเล่นมั่ง
เดี๋ยวพี่เอกจะมาออกกำลังกายกับเครื่องนี้ดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ188แล้วพี่ฝน
ไหวไหมไหวไหม
จะ200แล้วพี่เอกกำลังจะได้เปลี่ยนไปใช้เครื่องถัดไป
จะเปลี่ยนได้แล้วเหรอ
ใช่พอเปลี่ยนไปใช้เครื่องถัดไปพี่เอกคิดว่าน่าจะพอไปยกอันนั้นได้นะ
อ๋อกระดึ๊บไปเร็วเข้า
นี่เฮ้ยมาแล้วไปลองต้องไปลองอย่างนี้
ไปลองอะไรอ่ะ
ลองยกกระถางต้นไม้เอาเลเวล2ดู มาฮึบฮึบเฮ้ยพอได้อยู่ฮึบ
หื
ฮึบ
บสู้ๆนะ
อันนี้ต้องกดช่วยเดี๋ยวนิ้วจะพันกันอยู่แล้วโอ้โห
สู้ๆนะ
ได้แล้วพี่ฝน
เอาต้องกดคลิกด้วยเหรอ
ใช่แล้วได้อันละประมาณ3เอง
อันละประมาณ3หมายความว่า
ยกครั้งหนึ่งไงนี่ไง
อ๋อยกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้3 งั้นเหรอ
โอ้ อันนี้ได้10วินดิ10วินไม่ใช่3วินได้10วิน
ตกลงได้กี่วินกันแน่
10วิน
10 วินก็10 วิน
ได้30แล้วพี่เอกจะไปหมุนแล้วพี่ฝนทำไมถึงมีปุ๊กปิ๊กแล้วอ่ะ
เอาพี่ฝนไม่หมุนไข่แล้วไง
ไปหมุนได้ไงเนี่ย
เอาก็พี่ฝนได้30แล้ว
อ๋อยกกิ่งไม้เอาเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหพยายามจังเลย
เก่งคนเก่งอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกได้หมูพิกกี้มา
โอ้ยสุดยอดเลย
เป็นแบบ legendary ด้วย
โอ้พี่ฝนมีปุ๊กปิ้งอันนายนะแบ่งกับพี่เอกได้มะ
ไม่เอาอ่ะฉันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ฉันอยากได้คุณหมูมั่งอ่ะ
โอ้โหโอกาสได้ 9% เองพี่ฝน
อยากได้คุณหมูพิกกี้มั่งอ่ะทุกคน
โอ้โหนี่ตอนนี้ถีบครั้งละบวก6เลยนะ
โอ้สุดยอดเลย
ปกติบวก1บวก1ใช่ไหมนี่บวก6โอ้
โอ้ยสุดยอดเลยอยากได้มั่งอ่ะ
โหอย่างนี้ก็ไปเร็วดิแป๊บเดียวมานี่แล้วพี่ฝน
โอ้แป๊บเดียวเองทุกคนพี่เอกเก่งมากเลยขอบอก
ใช่แล้วพอเราเก็บตังค์ได้30แล้วก็ไปหมุนไข่สัตว์เลี้ยงมาเพิ่ม
หมุนเลยหมุนเลย
นี่ตอนนี้พี่เอกมีทั้งโบ้ปุ๊กปิ๊กและพิกกี้ด้วยนะจะบอกให้
พี่ฝนได้แต่ปุ๊กปิ๊กมาอย่างเดียวเหรอ
เขาบอกว่าถ้าได้50มันจะมีการ rebirth ได้1ครั้งแต่พี่เอกอยากได้สัตว์เลี้ยงเยอะๆก่อนแล้วค่อย rebirth ทีเดียว
งั้นเราก็ต้องเพิ่มพละกำลังให้ได้เยอะๆ
นี่เดี๋ยวเราจะมายกอันนี้แล้วอันถัดไปอันนี้น่าจะได้30นะพี่ฝน
กระถางต้นไม้เลยเหรอ
กระถางต้นไม้สูงสูงโอ้ย 1,700หน้าสั่นเลย
โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวแล้วมั้งพวกเรา
ฮึบฮึบฮึบอีกนิดนึงอย่าเพิ่งเป็นลมใจเย็นนะฮึบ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 
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
พอได้อยู่พี่ฝนอีกนิดเดียว
ฮ
เฮ้ยื
ด
ในที่สุดก็ได้แต่ว่าน่าจะสัก 2,000 นะกำลังดี
โอ้เกือบไปเลยเมื่อกี้นี้นะ
ได้มา60นะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้
อ๋อต่อไปจะเป็นไวกิ้งแลนด์
อ๋อเป็นโลกถัดไปงั้นเหรอ
ต้องมีถ้วยรางวัล 8,000 แล้วก็เลเวล 5 ผ่านก่อน
โอ้แล้วอย่างนี้เราจะไปไงอ่ะ
พี่เอกต้องยกไม้อันสุดท้ายแล้วต้องมี อะไรนะถ้วยรางวัลเก็บไว้ 8,000 นะโอ้โห
โอ้โหยากเหมือนกัน
ยากน่าดูเลยเนี่ยเราเอาแบบนี้ดีกว่าพี่เอกจะสะสมไว้เยอะๆนะ
ฮ่า โอ้ได้บันนี่
แสดงว่าพี่เอกได้ครบทุกโตแล้ว
โอ้ดีจัง
นี่พี่เอกจะเก็บแล้วก็มาหมุนเห็นเขาบอกว่าคราฟได้ด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
5 ตัวแน่
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะ
ถ้าเรามี5ตัวเราก็จะคราฟนี่ได้เนี่ย
คาบอะไรเหรอ
คราฟสัตว์เลี้ยงให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแบบพิเศษ
อ๋อไหนไหนทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวใส่ Equip Base ไปก่อนต้องมี5ตัวเดี๋ยวพี่เอกต้องไปออกกำลังกายแล้วก็ไปยกของก่อนเนี่ย
ต้องมี5ตัวเหมือนกันงั้นเหรอ
ใช่เรายกอันนี้ไปก่อนเนี่ย10เนี่ยแป๊บเดียว
แล้วอย่างนี้จะไหวไหมนี่
ก็ต้องทำไปก่อนนะพี่ฝนน่าจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มพลังได้มากกว่านี้มีแค่ตู้เดียวเองอะ
มีอีกตู้หนึ่งแต่ตังเราไม่พอ
ตู้นั้นน่ะ 3,000 แล้วมันจะไปเพิ่มไหวที่ไหนแล้วต้อง 3,000
ถาม3,000ถ้วยรางวัลน่ะ
ใช่ถ้า 3,000 เนี่ยพี่เอกก็ต้องยกอันนี้เท่าไหร่อ่ะ300 ครั้ง <laughs> ไม่ไหวมั้งเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวพี่เอกจะสะสมไปเยอะๆเสร็จแล้วก็ไปหมุนให้มันได้สัตว์เลี้ยงรวมๆกันแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงมาคราฟก่อนดีกว่า
เอาใจเย็นๆเราต้องออกกำลังกาย
ใช่ออกกำลังกายแต่ว่าเรารีบกดให้ได้สัก150ดีกว่านะ มาแล้วได้แต่ปุ๊กปิ๊กมาอย่างเดียวเลยคราฟเลยนะ
มาหมุนไข่เหรอ ครับเลยครับเลย
1.5 เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยสวยสวย
2.25
โอ้ได้น้อยกว่าบันนี่อีก
ใช่น้อยกว่าบันนี่เพราะพวกนั้นเขาระดับ Legendary
แต่ว่าเขาก็สวยนะสีทองเหรอ
ใส่ก่อน Equip Base ไป
สีทองสวยดีเหมือนกัน
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กนายเท่มากเลยอ่ะ
นั่นเจ้าแมวส้มต่างหาก
กลายเป็นแมวส้มไปแล้วปุ๊กปิ๊ก เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้ครั้งละ 15.38 เพราะว่านี้คูณเข้าไปอีกนะ
โอ้โหพี่เอกไปอันสีชมพูแล้วเหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่ามี rebirth ด้วยนะพี่ฝน
โหเร็วชะมัดเลยอ่ะ
ถ้าเรา rebirth เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้พลังของเราเยอะขึ้นใช่ไหม
พี่ฝนยังไม่รู้
ปกติ rebirth เราจะเยอะขึ้นแต่ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่จะหายไหมพี่เอกคิดว่าไม่น่าจะหายเดี๋ยวพี่เอกได้ครบเสร็จแล้วจะหมุนสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนิดนึงแล้วก็เก็บตังค์เอาไว้ rebirth 50
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนนี่เลยเนี่ยยกอันสีแดงก่อน
เป็นไงมั่งอะ
หนักชะมัด
ตอนนี้พี่เอกได้ 3,000 กว่า 4,000 นะโอ้โหสบายตอนนี้ 4,000 นะครึ่งหนึ่งอะ
โอ้โหยกขึ้นสบายเลย
อันนี้ไหวไหมเนี่ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ โอ้โหอันนี้เป็นหมื่นนี่ฝนอืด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 
อื ด
อืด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 
ไหวไหมไหวไหม
อืดอืด4,000กับเท่าไหร่เนี่ย10,000หรือ20,000เนี่ยเพียงหาไม่เจอ
โอ้โหยกกว่าจะขึ้น
20,000 โอ้มันห่างกัน5เท่าอะเนาะอันตราย
ยกหนักเกินไป
ใช่หนักเกินไปแต่ตอนนี้เรา rebirth ได้แล้วเดี๋ยวขอหมุนสัตว์เลี้ยงก่อนนะ จะได้มีเก็บเอาไว้ กระลุกกุ๊กกิ๊ก
อืด
โบอีกแล้วอยากได้โบให้ครบ5ตัวจะได้ทำโบสีทอง
ได้ไหม
ได้อะไรเนี่ย
อืบโอ้โหได้
โอ้
ปุ๊กปิ๊ก
ได้ปุ๊กปิ๊กอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรเอาละหมุนอีกหนึ่งครั้ง
ได้อะไรมา
ปืดปุ๊กปิ๊ก
อ๋อได้ปุ๊กปิ๊กอีกแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรได้ปุ๊กปิ๊กก็ได้ปุ๊กปิ๊กขอ rebirth ก่อนนะพี่ฝน
ได้เลยรีเบิร์เลย
ตอนนี้มีพลังอยู่ 4,000 rebirth ปุ๊บเหลือ1แล้วก็ได้ดาวสีม่วงมาบวก1ซึ่งไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรเหมือนกัน
โอ้ยอย่างเท่เลย
ลองไปออกกำลังกายดูนะว่าพลังจะเพิ่มเท่าไหร่ปกติจะเป็น10ใช่ไหมของพี่เอกอ่ะ
ของพี่ฝนได้คุณกระต่ายมาเยอะเห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคนี่หมุนปุ๊บ10ใช่ไหมกลายเป็น 10.76 พี่ฝนเพิ่มขึ้นประมาณ 5%
แสดงว่าพวกเราแข็งแกร่งขึ้นใช่เปล่า
พวกเราเก่งขึ้นดูดิแป๊บเดียวพี่เอกจะ200แล้วเห็นเปล่า
โอ้ สุดยอดเลยนี่แสดงว่า rebirth บ่อยๆแล้วก็เก่งขึ้นบ่อยๆ
rebirth บ่อยเก่งขึ้นแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงดีๆก็จะเก่งขึ้นอย่างรวดเร็ว
โหแป๊บเดียวไปอันถัดไปแล้ว
ใช่แล้วแป๊บเดียวพี่เอกกระโดดมันสีฟ้าแล้วคราวนี้เราก็แค่ฟาร์มไปให้ถึงสีม่วงในเวลาแค่แป๊บเดียวเองนะ
อ๋ออยู่ดีๆก็กระโดดไปอันสีฟ้าเฉยเหรอ
ใช่พลังเยอะเดี๋ยวลองยกดูก่อนนี่แป๊บเดียวได้ 2,000 แล้วเห็นไหม
โอ้ยกกระถางต้นไม้เนี่ยพี่ฝนยกแท่งท่องซุงแล้วนะ
ฮึบ พี่เอกลองยกอันสุดท้ายแล้วยกปุ๊บล้มปั๊บเลย
นี่พี่ฝนยกอันนี้ได้แล้วท่องซุง
นี่พี่เอกสามารถ rebirth ได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะปั๊บ ดาวมาเป็น2ดวงแล้วก็พลังขึ้นมาเป็น 10% โอ้โหหมายความว่าพี่เอกสามารถไปยกของแล้วเพิ่มขึ้นต้อง 10% นะพี่ฝน
ยกของหนักๆได้แล้ว
นี่ยกอันแรกพี่เอกต้องกลับมายกอันแรกก่อนเดี๋ยวให้ดูนะ
ฮึบ
เมื่อกี้11ใช่ไหม
โอ้
เมื่อกี้11ใช่ป่ะ11หรือ10
นี่เพิ่มขึ้นมาทีละ12
เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยเกมนี้ก็สนุกมากเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ ออกกำลังกายเยอะๆ
บุยบุย
บุยบุย
มา ยกต่อพี่ฝนฮึบฮึบฮึบนี่11เลยเห็นเปล่า
ฮึบ